ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้จันทร์ที่เท่าไหร่วะจันทร์ที่6มิถุนายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่12มิถุนายนนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูคุณมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนและดาวพฤหัสของคุณนั้นยังคงครองอยู่ในเรือนพันธุ ได้เกษตราธิบดีได้ปัญจมหาบุรุษโยคตามโยคเกณฑ์ของโหราศาสตร์พระตายฮินดูแล้วก็ได้เกณฑ์พิเศษอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าปทุมเกณฑ์ พฤหัสไปอยู่ในภพที่4ได้ปทุมเกณฑ์พฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อยเป็นอะไรที่นำพาชื่อเสียง เมตตามหานิยมมาให้กับชาวลัคนาราศีธนูทั้งสิ้น ถ้าพูดกันง่ายๆแบบนี้นะครับยังอธิบายได้ต่อไปว่าดาวพฤหัสของคุณนั้นไปสัมพันธ์อยู่กับดาวอังคาร ซึ่งก็ได้เขาเรียกว่าเป็นคู่สมพล คู่สมพลนั้นเป็นโยกเกณฑ์เป็นคู่ ทางโหราศาสตร์อันหนึ่งซึ่งจะหมายถึงการได้รับการสนับสนุนการได้รับการผลักดันให้ไปในทิศทางแห่งความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ ฉะนั้นในสัปดาห์หน้าก็เป็นสัปดาห์ที่ดีของชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องของการงานนะครับแต่เป็นไปได้ว่านะครับการงานต่างๆของคุณนั้นมันจะมี การติดต่อประสานงานนะครับกับ อะไรที่ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่คุณต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการใช้คำพูดและการเจรจาอย่างมาก ต้องบอกว่าพูดดีก็ดีพูดไม่ดีก็ส่งผลไม่ดีเพราะว่าดาวพุธเองนั้นก็ได้เดินไปสู่ในเรือนอาริเป็นที่เรียบร้อยการที่ดาวพุธหมายถึงการเจรจาคำพูดหรือปากไปอยู่ในเรือนอารินั้นคุณจำเป็นที่ต้องเลือกการมีปฏิสัมพันธ์ ที่ เหมาะสม กับคนที่คุณต้องคอนแทคด้วยในเรื่องของงาน ผมสรุปให้ฟังอีกอย่างหนึ่งว่าต้องเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมแล้วก็พยายาม ให้ความสำคัญกับการใช้โซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก ให้เอาไปใช้ในเรื่องของงานจริงๆอย่าเอาไปใช้แล้วเกิดศัตรูหรือว่าเกิดความขุ่นเคืองเกิดความไม่พึงพอใจเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นนะยังมีให้จับจ่ายใช้สอยได้ตลอดแต่ก็เป็นสัปดาห์ที่การเงินจะดีมีเงินเข้ามาเยอะทีเดียวแต่ก็เป็นสัปดาห์แห่งรายจ่ายด้วยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงินก็ยังคงเป็นเกษตราธิบดีอยู่การเงินยังดีอยู่อย่างมากทีเดียวดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะไปโคจรตรีโกณร่วมธาตุไฟ นะครับไปเป็นประก็มีเขาเรียกว่ากิเลสเยอะอยากได้โน่นได้นี่นั่นแหละก็ใช้จ่ายสิ้นเปลืองหน่อยนะ วันจันทร์และวันอังคาร2วันนี้คุณจะอบอวลไปด้วยเรื่องของความรักความเสน่หาหรืออะไรที่เป็นเรื่องราวดีๆในเรื่องความรักนะครับจันทร์อังคารพุธ พฤหัสนะครับพฤหัสการงานจะขยับดีพฤหัสศุกร์ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุน วันเสาร์ชาวลัคนาราศีธนูอาจจะต้องมีการเดินทางสั้นๆเพราะงานก็ได้วันอาทิตย์ก็สบายๆชิลๆนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักโดยละเอียดนั้นชาวธนูนะครับบรรยากาศในสัปดาห์หน้าจะอบอวลไปด้วยเรื่องความรักคนโสดน่าจะมีคนมารักมาชอบพอมาถูกใจกันนะครับนี่คือชาวลัคนาราศีธนูหรือคุณอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจหรือคุณไปชอบใครและเขาถูกใจคุณก็ได้ส่วนคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วความรักก็ยังดำเนินไปได้ด้วยดีเพียงแต่คุณต้อง เลือกใช้คำพูดหรือการสื่อสารที่เหมาะสม นะครับอย่าไปพูดจากระโชกโคกฮากอย่าไปพูดจาแบบมะนาวไม่มีน้ำหรือขวานผ่าซ่ากับคู่ครองจะทำให้จุกจิกและหงุดหงิดใจเปล่าๆแล้วบางทีแล้วไอ้ช่วงที่ดาวพุธแม่งเป็นอริเนี่ยพูดจาอะไรก็ให้นึกให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งขอให้โชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี